เป็นรอยต่อนะครับ จะโชว์รอยต่อครับ เบสกลางแหลมนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเบสให้ดูนะครับ เกณฑ์
คือเคยเห็นหาทางหาว่ามันเป็นอยู่จริงๆบ่ได้เขาบ่ได้ยินเสียงเขาก็เฮ็ดจัดการให้เบิด
บึบ
คือไอ้ที่อาจารย์
ใกล้เคียงแล้วครับใกล้เคียงแล้ว
จัดให้เป็น YouTube กับ
ขยับ delay หน่อยหนึ่งครับ
อันที่เขาเปิดถามว่าม้วนมันก็ม้วน
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
การลำโพง คือเพิ่นมา
delay เดี๋ยวใส่ค่า delay อีกหน่อยหนึ่งครับ
ม้วนสำหรับเขา
เสียงเบสมาเร็วกว่าหน่อยหนึ่ง
นะครับ พอแล้วครับไอ้ยังกลาง
นี่ครับ อย่างเป๊ะเลยครับ วันนี้เรากับ phase เบส
ของหมอจะได้
แล้วก็ใส่ค่า delay เบสนะครับ เราจะได้ค่าตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราปล่อยกลางแล้วดูรอยต่อนะครับ ว่าตรงนี้มันจะกวนไหม coherence บึบ
ตามมา สาย นะตามมา
ได้นะได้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  ลืม cap เบสให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยว cap เบส
เขามีมอนิเตอร์มีอย่างร้องเพลง
บึบ
สามารถเล่น
สีเหลืองนะครับเสียงเบส
ครับก็ลองแล้วก็ไปตามไม่ลองหาลองหา
นี่ครับ
เอาเขามา
ดูรอยต่อ
มอนิเตอร์ตาที่ไอ้ตาลอง
โอ้ยอย่างแจ่มเลย
สบายใจ
ฝีมือมากครับ
แต่ว่าเราสายมันก็เรา
แต่ว่าเรามาจัดการเสียงกลางแหลมครับกักเอาไม้เข้าไปไหม เอาขึ้นสุดเลย ลืมเห็ดเสียงแหลม อันนี้คอร์สมาแล้วแน่ครับ ดูช่อง เอ้ยวะ
ว่าอายเปลี่ยนไปอย่างอยู่กับผู้ใหม่ เว้าบ่ออกแต่บ่ทันเสือ
โลโลโลหนึ่งหนึ่งหนึ่งโลหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหลโลหนึ่งหนึ่ง test test โลหนึ่ง หนึ่ง โหลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง5 4 3 2 1 5 4 3 2 1ฮัลโหล test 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 โหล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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
อ่อนไหมนะครับ อ่อนไหมนะ
โหล
บอก เฮ้ยต้องให้เจ้าของเครื่องบอกนะ
โหลโหล
เสียงแหบวะ
โหลทดสอบ
เสียงแหบหมดเสียง
เจ้าของเครื่องมาได้ไกล
ครับ
มาจากกรุงเทพ
ครับอาจารย์
เฮ้ยมาตั้งเครื่องไปถ่าตอนนี้อยู่ ยังก็อยู่ชุมแพ ชุมแพ ก็ประมาณนี้นะ ได้ไหมครับ ไหนลองเบิ่งกันนะ
โหลทดสอบ
ครับ อยู่หน้างานครับอยู่ชุมแพ ต่อกันครับ
บ่ลืมพี่ และสายลมหนาวพัดวีวี มาสนใจแต่ละครั้ง หัวใจ ก็ทำสัญญาจนออกพรรษา
ผมคือโทรศัพท์ผม
ได้พี่
ครับ
อันนี้เมนของบัตรหนึ่ง
ครับ
อันนี้เมนของพี่เอ นะ
ครับ
นี่เมนของพี่เอ
ครับผม เงินได้เยอะครับอาจารย์
นะอันนี้ก็คือกันพ่อเขามาบัตรหนึ่งก็จะเป็น ช่องเนี่ย ในจอมันเขียนว่าบัตรแต่ว่าอันนั้นมันเขียนว่าออก
ครับครับ ครับ
หมอเขาเสียบ อันนี้เมนคุ้มมันบัดนี้เขาก็มาเบิ่งว่าแต่ละช่องเนี่ย ของบัตรหนึ่งอ่ะบัตรหนึ่งที่เขาต่อของมอนิเตอร์นะครับ
ครับครับเอาเป็นมอนิเตอร์เลยครับบัตรหนึ่งครับ
เขาอยากเอาเสียงหยังออกแน่ เสียงไม้หนึ่งเอาออกมอนิเตอร์แห้งซ้ำใด
อ๋อครับ
เสียงดนตรีเอาออกมอนิเตอร์แห้งซ้ำใด
อ๋อครับอ๋อครับ
ถ้าเขาขอเสียงดนตรีมอนิเตอร์ขึ้นอีกนะเขาก็มาเอาเสียงดนตรีขึ้น
ครับอ๋อครับอาจารย์
นะ อันนี้ก็คุ้มร่วม
ผมรวมของไอ้มอนิเตอร์มาครับ
ของมอนิเตอร์ทั้งหมดทุกช่อง
ครับ อ๋อเขาอยากเอาไม้ตัวใดเข้าดนตรีพวกสมมติเขาพวกกีตาร์พวกอย่างเขาที่มาเล่นแบบพวกไอ้คีย์บอร์ดเขาอยากเอาขึ้นดนตรีกันนักร้องขาเขาก็ดึงตัวนี้ออกไหมครับเขาต้องมาโยนกลุ่มบัตรตัวนี้ครับแต่ในโทรศัพท์มันน่ะมันบ่มีสิเด้ครับมันบ่คือ
แมนครับ แมนครับแมน
iPad เนาะ
มันจะแคบลงไปอีกในโทรศัพท์
ครับมันแคบลงครับมันเห็นยากกว่าเลยบ่เนี่ย
ในอันนี้แคบลงไปอีกแต่อยู่คอมมันจะเห็นไปเลย
ครับอ๋อครับแม่นครับอาจารย์
ครับประมาณนี้ง่ายๆครับ
อ๋อเขา ก็เปิดไปบัตรหนึงนี่บ่ครับอาจารย์
แมนครับอันนี้ก็พอมาบัตร main bus ก็จะมี
ครับผม
EQ ของมอนิเตอร์
ครับของมอนิเตอร์ ครับครับครับอาจารย์
เออคือกัน
ครับ โอ้ยไงคือกันเนาะอาจารย์
แม่นครับ
อ๋อครับ
เบิดละ เพราะ อันนี้เพลงเนาะเราบ่ได้นะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
อืมครับ อ๋อ
เป็นบ่หรอวะนะ
ก็เป็นอยู่กันเราบอกคณะของเขานี่ต้องขอบัตรมาครับอาจารย์ เอาไปบัตรหนึงกันเนาะ
แม่นครับเขาบัตร เพราะเฮ็ดมอนิเตอร์กับบัตร
ครับ
มันต้องมีคู่เหรอเล่นหยังก็ได้
ครับก็มีครูเราบ่เป็นเนาะ
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้เขาใส่ร่วมไหมที่ว่าเปิดเพลงนี่คือ456บ่ครับหรือ345ตอนเนี้ยที่อาจารย์เห็นไปครับ
เพราะ อันนี้ผมเปิดเจ้าคอมผมมันเสียบอยู่ไอ้
ครับ
ช่อง3
ครับ
ของไอ้
7
ต้องเสียบ
7
นี่บ่
ครับครับ
78นี่บ่เออ
78ครับ วันนี้ผมบอกเอ้ยมันมีบัตรร่วมกัน456เลยครับแต่อ่อนไว้ครับที่ผมเรียนไว้นะครับตอน
บ่ผมรีเซ็ตไปแล้ว
ดีเสร็จไปแล้วมั้งครับอาจารย์อ๋อครับอาจารย์อ๋อ
แม่นครับ นี่ก็ที่บัตรเข้ามาช่องได้78 ที่เป็นเพลงของไอ้
78ครับอาจารย์ ครับอ๋อ
เออ
เราไปเขาลิงก์ไหมดีครับอาจารย์
นั่นก็กดลิงก์ไหม
ครับผมลิงก์ให้อาจารย์ลิงก์ไหมครับลิงก์กับลิงก์ครับ
มาเมนเขา
ครับ
ไอ้กดลิงก์เป็นมั้ง
ครับอาจารย์
เด้อ input
มีพุทธครับ
ไหนวะลิงก์อยู่ไหนวะ
พุท
นี่
ครับลิงก์ครับไลน์ ครับ
เย็ด
ไอ้คุก
นี่
ไล่สดเลย
อ๋อ
สอนลูกน้อง
เนี่ยพอเบิ่ง YouTube ไปเที่ยวป่ะครับ
เรายิงครับ
โอ้ยบ่เป็นลูกเอ้ยโทรศัพท์ยังเบิ่งยากอยู่
<laughs> โอ้ยเนี่ย
เห็นแต่ลูกชายน่ะเขาเอาสู่ฟัง
คือเสียนเจ้าของบัดนี้ คือเสียนเจ้าของบัดนี้ <laughs>
ของแท้
ของแท้ป่ะ
ของแท้ของแท้
ไม่ยอมหลับนอน โอ้ โอบังอ่อน
พี่มื้อนี้เฮาอยู่กับไอ้ตู้ลำโพง จักนิ้วครับ21
21นิ้วครับ
เออ
ครับ
21นิ้วนี่ชุดนี้มันมีปัญหา อีหยังแน่ครับ
คือเบสมันเบสมันออกลางลายครับที่ครับอาจารย์
ก่อนเฮามาเฮ็ด อย่ายืนบังกล้องนั่นล่ะเอ้ยอย่าหลี
ครับ ไอก็ ครับ
กำลังถ่ายอยู่เลย
ครับตะกี้มันออกลางลายครับอาจารย์ครับ
คือ เบียดออกหลัง
ครับเบสออกลางครับ
ครับ
มันบ่มาหนาครับ
ครับอ๋อเรากลางแหลมแล้วครับ
กลางแหลมไอ้มันยังซ่าๆมันบ่ค่อยชัดเจนปานใดครับอาจารย์ครับมันยังมีเสียงแบบเสียงรบกวนหลายครับ ครับ
เอาเบสนี่มันบ่ไปหน้าเลยบ่
ครับบ่ไปหนาครับอาจารย์
ล่ะ
ครับ
บัดนี้เฮ็ดแล้วเป็นจั่งใดครับ
ครับออกมาได้กดไว้แล้วครับบ่ได้บูตขึ้นคือเก่าแล้วครับตะกี้บูตขึ้นอย่างเดียวครับอาจารย์
บ่ โอ
ครับนี่ได้กดไว้ครับเบียดมาเต็มแล้วครับมัน
้ อ๋อ
ครับ
ผมเห็นพี่เฮ็ดคอร์ดเนี่ยคือว่าพ่อเฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
เขา present ใหม่นะครับอาจารย์อันมาจากโรงงานครับแต่ว่าไม่มีเสียงครับคอนครับเขาเฮ็ดมาเบื้องค้าเบื้องต้นมาจากไอ้จากร้านของทั้งร้านครับครับผมก็ครับอาจารย์
เอาเขาเฮ็ดมาให้บ่ อ๋อ นึกว่าเฮ็ดเองผมสิอธิบายให้ฟัง
ครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับเฮ็ดบ่เป็นนะครับอาจารย์
แต่ เอาแต่
ครับ
ก็เอาบ่ซั่นก็
ครับ
ไอ้ที่มันบ่ดังที่มันดังไปข้างหลังเนี่ย
ครับ
คือ นี่ครับมันเลื่อมกันเนาะ
ครับผมเลี่ยมกันครับ
มันเลื่อมกันบัดนี้ผมเลยมาเฮ็ดแบบว่า ผมกลับเฟส ในคอร์ดคือ สลับบวกลบ
ครับ
หรือว่าเราสิกลับเฟสอยู่สายลำโพงคือสลับบวกลบ
ครับ
คือปกติดอกลำโพงมันสิเริ่มขยับไปข้างหน้าก่อน
ครับ
จั่งมาข้างหลังมันสิขยับไปจั่งซี้เนาะครับ
ครับ
บัดนี้พอกลับเฟสมันสิเริ่มขยับไปข้างหลัง
ครับ
เริ่มต้นด้วยการขยับไปข้างหลังไปข้างหน้า บัดนี้ ผมแก้ระบบนี้คือผมกลับเฟสเสียงเบสแล้วก็ใส่
ครับ
delay มันหน่อยหนึ่ง
ครับผม
เพื่อให้มันเริ่มทำงาน พร้อมกันกับเสียงกลาง
ครับ
บัดนี้เบสมันก็เลยไปข้างหน้าเลย
ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ครับ
ส่ำนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ ไอ้พอมันตรงไอ้เสียงเบสก็สิชัด
ครับ
เสียงเบสสิบ่หลวมจั่งซี้นะครับ
ครับ
เราเลยฟังว่าเออมันไปข้างหน้า
ครับ
จริงๆมันก็ไปข้างหน้าล่ะ
อ๋อแต่มันติดไอ้เสียงกลาง delay หม้องนี้บ่ครับอาจารย์
แม่นครับที่ delay ตอนแรกมันบ่ตรง ตอนแรกไอ้พี่ใส่ไอ้อยู่ในคอร์ด ใส่ delay เสียงกลางเนาะ
ครับ
delay คือการหน่วงเวลารอเพื่อที่จะทำงาน
ครับ ครับ
คือ
มันมาบ่พร้อมกันนะครับอาจารย์
แม่นครับ
ครับ
สมมุติเราใส่ delay
การเดินทางของเสียง <chuckles>
สมมุติใส่ delay ไว้3 millisec คือมันจะนับ1ฮอด3ก่อนมันจั่งสิ
ครับ
เว้า
อ๋อ ครับ
ถ้าบ่ใส่เลยคือเริ่มเว้าเลยถ้าใส่คือ นับก่อนจั่งเว้าบัดนี้เราใส่เสียงกลาง
ครับ
บัดนี้จริงๆแล้วเสียงกลางมันอยู่หลังเบสเนาะครับ
ครับมันหลังเบสครับ
เราบัดใส่เสียงกลางมันก็เลยพอเบสเริ่มเว้าเสียงกลางมันรอ
ครับ
นับ1ฮอด3ก่อนจั่งเว้า
ครับ
เอ เข้าใจบ่นี่
ครับครับอาจารย์ครับเสียงกลางมันล้อเบสมาก่อนครับ
เออ ซึ่งจริงๆเราควรใส่เบสเพราะว่าเบสมันอยู่หน้าเพื่อที่ให้มันรอกลางหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ให้มันจั่งสิตรงกันเสียงมันรอยต่อก็เลยชัดขึ้น
ครับ ครับ
เราก็เลยฟังแน่นขึ้นเสียงเบส
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับ
ครับผม
คร่าวๆ
ครับ บ่เขา preset มาให้บ่เป็นแล้วครับตะกี้ก็ใช้อนาล็อกอยู่ครับอาจารย์ครับ มันก็ดังดีกว่าเก่าอยู่ครับดิจิทัล
อ๋อ ก็ดีๆครับดีๆเสียงระบบนี้ก็ดีอยู่
ตะกี้เล่นนั้น ครับครับ ครับ
ดังแรงดังแรง
ครับ
จนว่าเบสบ่สู้กลางเลยบัดนี้
ครับ เบสบ่ทันกลางนะครับ กลางแรงครับ ครับ
โอเคพอละกัก
ครับครับครับ